ในช่วงเวลาที่ตั้งแต่ต้นมีนามาเนี่ยครับช่วงที่เกิดวิกฤตโควิดเนาะมาจนถึงวันเนี้ยกลางพฤษภาแล้วครับ มีช่วงไหนที่สบาย เพราะอะไรบ้างแล้วก็มีช่วงไหนที่สบายเพราะอะไรบ้าง ทั้งสบายกายแล้วก็สบายใจนะครับเอ้ยไม่ใช่มีช่วงไหนที่สบายและไม่สบายใช่ไหมเมื่อกี้ผมพูดผิดใช่ไหม
โอเค
ครับผม
มันไม่ได้เป็นช่วงเวลานะแต่เป็นภาพรวมของทั้งหมดนะที่รู้สึกว่าตอนโควิดใหม่ๆอาทิตย์แรกยังรู้สึกเลยว่า เหมือนเราไม่เคยปิดเทอมมานานมากแล้วอะตั้งแต่มัธยมปลายมั้งหรือตั้งแต่มหาลัยอะมันตั้ง 20-30 ปีเหมือนที่แล้วเป็นช่วงที่ลูกๆก็ปิดเทอมเนาะเหมือนเราปิดเทอมทั้งบ้านเลย สำหรับพี่คือการที่เหมือนได้อยู่ที่บ้านนะถึงแม้มันมีงานเข้ามาที่บ้านก็จริงอะแต่มันเหมือนได้กินข้าวกับคนที่บ้านอะไรเงี้ยได้ล้างจานได้กลับมาช่วยภรรยาล้างจานอย่างเยอะๆ ทั้งที่แต่ก่อนไม่เคยได้ทำเลยอะไรเงี้ยฮะแล้วก็เนี่ยฮะอย่างผมเนี่ยที่เห็นเนี่ยนี่ก็เป็นการตัดครั้งที่3โดยฝีมือภรรยาฮะเราไปซื้อแบตเตอรี่มาเนี่ย มันก็เป็น good moment มากๆถ้าสำหรับโควิดนะมันเป็น good moment มากๆไม่งั้นเราก็พึ่ง barber มาตลอดชีวิตแม้ส่งง่ายๆอย่างนี้ก็ตามอะไรเงี้ย
ครับ ผมยังไม่มีโอกาสได้ลองแบบนั้นเลยฮะ
<laughs> ช่วงไม่สบายเหรอมีเหมือนกันนะก็คือ เราอ่ะ launch เกม A2O ในช่วงโควิดพอดีเลย ดังนั้นเนี่ย มันก็ไม่ได้คล่องตัวมากนักเนาะในการที่จะออกไป สาธิตหรือชวนคนเล่นอย่างเงี้ย แต่ก็ไม่ได้ถึงกับเรียกว่าเครียดหรืออะไรมันแต่ว่าคล้ายๆกันที่ตะกี้สนัด คล้ายๆกับว่าที่ตะกี้แบ่งปันว่าความเป็นโควิดเนี่ยมันทำให้เราต้องหาวิธีใหม่ๆในการที่จะมีลมหายใจต่อไปในทุกสิ่งนะทั้ง เรื่องของครอบครัวเรื่องของงานทุกสิ่งทุกอย่างนะมันก็เลยทำให้เรา ลองดูว่าเกมนี้มันเล่นออนไลน์ได้ไหมมันก็ ทำไปทำมามันจนได้อะมันก็เกิดการเล่นออนไลน์ขึ้นแล้วก็ยิ่งไปกว่านั้นมันทำให้เรามีเวลามากขึ้นในการที่เราจะ explore ความเป็นไปได้ใหม่ๆในเกมนี้อีกนะฮะคือเราก็ไม่ได้แบบต้องรีบออกไปเล่นออกไปชวนคนหรือออกไปโปรโมทเพื่อความช้าความทุกอย่างของมันเนี่ยทำให้เรามีเวลาอยู่กับมันมากขึ้น ตอนแรกมองเป็นวิกฤตนะมองเป็นวิกฤต แต่พอถึงจุดนึงมันก็ค่อยๆคลี่คลายแล้วทำให้เราได้ทำงานกับมันมากขึ้นถ้าเรื่องที่หนักใจน่าจะเป็นแถวๆนี้แต่โดยรวมยอมรับว่าอาจจะเพราะ ถ้าเทียบกับหลายคนนะเราก็ค่อนข้างโชคดีอะเราไม่ได้มีปัญหาหาเรื่องเศรษฐกิจมากนักอะไรเงี้ย อาจจะเพราะเราก็กินอยู่ประหยัดพออยู่ได้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย ครับ
โอเค ขอบคุณพี่พงษ์มากเลยครับ